สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับคุณครูจรรยา ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .1 วันนี้เราจะเรียนเรื่องพืชในท้องถิ่นค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้ว นักเรียนสามารถระบุชื่อพืชรอบตัวได้ค่ะ เมื่อนักเรียนสำรวจรอบๆบ้านนะคะ ก็จะพบสิ่งมีชีวิตมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งพืชและสัตว์อาศัยอยู่ค่ะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปสำรวจพืชในบริเวณโรงเรียนนะคะว่า มีพืชอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ ในโรงเรียนของเรานะคะก็จะมีพืชหลายๆชนิดเลยนะคะ ซึ่งนะคะในวันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างพืชนะคะ เพียง 6 ชนิดนะคะ มาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง ชนิดแรกนะคะที่เจอนะคะ ชื่อว่าว่านกุมารเรียกทรัพย์ค่ะ ชนิดที่ 2 ชื่อว่าทองอุไรค่ะ ชนิดที่ 3 ว่านเสน่ห์จันทร์ ชนิดที่ 4 เฟิร์นข้าหลวง ชนิดที่ 5 เล็บครุฑ แล้วก็ 6 ค่ะ หมากแดงค่ะ ซึ่งพืชแต่ละชนิดนะคะก็จะมีส่วนประกอบเหมือนกันนะคะ เรามาดูซิว่าส่วนประกอบของพืชนะคะมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของพืชนะคะก็จะมีราก ลำต้น ดอก ผล แล้วก็ใบค่ะ เอาล่ะทีนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนทำชื่อว่ากิจกรรมสำรวจพืชในท้องถิ่น โดยคุณครูจะให้นักเรียนสำรวจพืชที่อยู่บริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ พืชที่นักเรียนรู้จักมา1ชนิดนะคะ พร้อมทั้งบอกชื่อพืชชนิดนั้นนะคะ การส่งงานดูซิว่าส่งอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะส่งทางไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนเองค่ะ อย่าลืมนะคะสำรวจพืชบริเวณบ้านและถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ